ขอให้ครับ วัน อ๋อ นึกถึงยามาอยู่กับของพี่ แหละบอแหละ แต่ ขอโทษนะครับ
พี่พงษ์ ทำไมพี่กลับมาเร็วจังเลยอะพี่
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอถ้าพี่ไม่กลับเร็วอ่ะพี่จะเห็นเหรอ ว่าลินเอาชู้เข้ามาในห้องเนี่ย
ครับใจเย็นครับอย่าเพิ่งถ่ายพี่
แกอายเหรอนี่แกอายเหรอทำไมตอนทำตั้งแต่แรกไม่คิด พวกแกสองคนก็เลวทั้งคู่ ไอ้คนหนึ่งก็กินไม่เลือก อีกคนก็มักมาก ไม่พอ
เออ พี่ครับ
นะ
พี่ใจเย็นครับค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะ
เงียบไปเลยสารเลว แกไม่รู้เหรอ ว่าผู้หญิงเราก็มีผัวแล้ว
รู้ครับ
รู้แล้วมึงยังทำอีกเหรอเนี่ยฮะ
พี่พงษ์
ไอ้ก็เฮ้ย
โก อย่ามา
ไอ้น้อง นี่แกนอกใจฉันไปมีชู้กับเมียคนอื่นเหรอ ไอ้สารเลว
พี่เสกโลโซ อยู่ระหว่างเดี๋ยวข้างในสติตั้งสติขอให้ดีไปก่อน
ครับก่อนครับเอาลงก่อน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 
ก็อย่าเชื่อมานะ
ไอเนี่ยมันโกหก
เลิกแถได้แล้ว ฉันเห็นคลิปแกหมดแล้ว
เออก้อยหนุ่มขอโทษนะก้อยยกโทษให้หนุ่มนะ หนุ่มสัญญาว่าต่อไปอ่ะหนุ่มจะไม่นอกใจก้อยอีกแล้ว นะก้อยนะ
เสียใจด้วยอย่าง ตลอดเวลาที่ผ่านมาแกทำผิดมาเรื่องอะไรฉันให้โอกาสให้อภัยแกมาตลอด แต่ไอ้เรื่องนอกใจไปมีชู้เนี่ยครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้ว
ก้อย
ใส่หัวเอาไปชีวิตฉันได้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราสองคนขาดกัน
เออแล้วแบบนี้หนุ่มจะอยู่ที่ไหนอะก้อย
จะไปอยู่ไหนมันก็เรื่องของแก ชีวิตแกที่ไม่มีฉันน่ะ
เหมือนไม่มีคุณค่านายก็ให้นักศึกษาอยู่นี่เอง
มันก็เหมือนกับไม้ที่หล่นมาจากไฟวัดแหละ ออกไป
เมียจ๋า
แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าเมียฉันไม่มีผัวเจ้าชู้อย่างแกออกไปออกไปออกไปสิไป
เออไปก็ได้
ไปก็ได้
ไป ออกไป
คิดถึงดูถั่ว ดู ฟ้องดูถั่ว ดูถั่วดูถั่ว คิดถึงดูถั่ว ดู ว่า พิเศษขา ต้องคอยติดตามชม
และละครที่กำหนด
ละครเรื่องดูถั่วดูถั่วกันต่อนะครับ
ในบันเทิง ต่อไปเลยนะครับ
ส่วนพุทธศาสนสุภาษิตวันนี้นะคะอัจฉริยะวิจารณ์อาตัง
ลานติยาเนตรพานีพึงระแวงสิ่งที่ควรระแวงนะครับ
รีบทำความเพียรตั้งแต่วันนี้
ปิดท้ายข่าววันนี้ครับพาไปดูการทดสอบรถแท็กซี่ไฟฟ้าบินได้ครับที่ชื่อว่าเสี่ยวเผิง
เปลี่ยน นี่
X2 เป็นของบริษัทเสี่ยวเผิงแอโร่ของประเทศจีนนะครับนำไปทดสอบขึ้นบินอย่างเป็นทางการบริเวณ Skydrive ดูไบในนครดูไบของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เป็นเวลา
เวลา เดินไป วัน หันมาทางนี้ตอบ
90 วินาที โดยสามารถบินได้สูงถึง 975 เมตรทำความเร็วสูงสุดได้ถึง
มีที่
130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงลากันไปพร้อมภาพนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ซื้อพิกอัพไปเรื่อย
การที่จะให้งานประสานกันนั้นมีหลักสำคัญอยู่ว่า ทุกฝ่ายจะต้องไม่แบ่งแยกกัน ไม่แย่งประโยชน์ ไม่แย่งความชอบกัน แต่ละฝ่ายแต่ละคนต้องทำงานด้วยความบริสุทธิ์ใจ มุ่งหวังผลสำเร็จในการทำงานเป็นใหญ่
ฟังผีไทยเว้ย
ยิ่งกว่าสิ่งอื่น พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร